Zombie Apocalypse.
หากเพื่อนๆกำลังมองหาร้านเติมเกมที่ถูกมีคุณภาพปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ วันนี้ผมขอเสนอเพจพ่อมด Clever Pay การันตีคุณภาพจากผู้ใช้งานจริงมากกว่า สามแสน คน เติมง่าย เติมไว สะดวกปลอดภัย พร้อมให้บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โปรโมชั่นจัดเต็มพร้อม Code ส่วนลด KHAZIX นำไปใช้เป็นส่วนลดเพิ่มได้อีกนะ เปย์ให้คุ้ม เปย์ให้ฉลาดต้อง Clever Pay อย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ และอย่าลืมใส่ Code KHAZIX เพื่อนำไปเป็นส่วนลดต่อแบบจุกๆ แล้วทางสปอนเซอร์เขาก็ได้จ้างผมต่อนะทุกคน โอเคครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับแล้วตอนนี้เราอยู่ในเกม League of Legends WildRift กันอีกเช่นเคยนะครับ แล้วในวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำนะครับผมแชมเปี้ยน jungle นะครับผมให้เพื่อนกันอีกแล้วนะ ก็จริงๆแล้วเนี่ยผมได้ทำคลิปตัวของการแนะนำแชมเปี้ยน jungle ไปแล้วเนาะก็เพิ่งอัปเดตไปได้ไม่นานนะครับ แต่ว่ามีคนขอเพิ่มนะ ก็เลยคิดว่าจะมาทำให้นะเพราะคิดว่าตำแหน่ง jungle น่ะมันเป็นตำแหน่งที่คนไม่ค่อยเล่นกันนะต้องใส่ใจตำแหน่งนี้เป็นพิเศษเพราะมันเป็นตำแหน่งที่มีประโยชน์ต่อทีมมากๆเลยนะคือ jungle เนี่ยเป็นตัวตำแหน่งที่จะคอยตัดสินทีมได้เลยนะครับผมว่าทีมเราจะแพ้หรือจะชนะนะถ้าเกิดป่าเดินเกมไม่เป็นหรือหยิบตัวมาไม่เป็นเนี่ยก็อาจจะเล่นยากนิดนึงนะครับแล้วในวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำนะตัวละคร jungle นะครับผมที่มันเล่นแบบเหมาะสำหรับผู้เล่นใหม่นะสำหรับคนที่กำลังเริ่มที่จะเริ่มแบบไต่ rank เพิ่งหัดเล่นเกม Origin Wild Rift เลยนะก็เดี๋ยวจะมาแนะนำเนี่ยตัวละครที่แบบเล่นง่ายๆ basic basic เลยนะครับผมแล้วก็สามารถใช้แบกทีมได้นะก็เดี๋ยวมาดูกันนะว่าห้าตัวในคลิปนี้จะมีตัวอะไรกันบ้างนะครับ อันดับที่ห้าของเราในคลิปนี้นะครับผมขอแนะนำตัวอย่างอามูมูเลยนะครับผม
I thought you'd never
อามูมูนะครับผมเป็นตัวละครที่จัดได้ว่าเก่งมากๆใน
me.
meta นี้นะตัวของมูมูเนี่ยจะเป็นตัวละครประเภทแท้งนะครับผมที่ทำความเสียหายแบบ burn เลือดศัตรูแบบต่อเนื่องนะครับผมเป็นความเสียหายเวทเนาะและบางทีถ้าเกิดเกมนำมากๆเนี่ยเราสามารถออกของเวทมาช่วยทำ damage ให้กับทีมได้ด้วยครับจุดเด่นตัวของมูมูนะเป็นตัวละครที่เล่นง่ายมากๆครับฟาร์มไวแล้วก็ gank ดีมากๆขอแค่เพื่อนๆนะใช้ skill หนึ่งให้แม่นๆนะครับผม skill หนึ่งของเขาเนี่ยจะเป็น skill ที่สามารถใช้ gank ได้ตั้งแต่ต้นเกมเลยขอแค่เพื่อนๆนะครับหามุมนะครับผมปา skill หนึ่งไปให้โดนศัตรูนะมันจะเป็นการ stun ศัตรูนะและ skill นี้สามารถเก็บ stack ได้ถึงสองครั้งเลยแต่ตัวของอามูมูนะเขาก็จะมี skill ที่สามนะที่เวลาเขาเข้าไป all teamfight หรือโดน damage หนักๆเนี่ยแล้วเขาจะสามารถกด skill สามได้แบบเรื่อยๆเลยนะเพราะว่าการใช้ skill สามของอามูมูเนี่ยมันจะมีเงื่อนไขในเรื่องของการลด cooldown อยู่นั่นก็คือเมื่อเวลาฝั่งตรงข้ามมาโจมตีอามูมูนะครับผมมันก็จะลด cooldown skill นี้ลงเรื่อยๆมันก็ทำให้ตัวของอามูมูเนี่ยสามารถแบบ trade กับศัตรูได้แบบระยะยาวเลยนะครับแล้วก็มี skill ที่สองที่สามารถแบบปล่อยพลังนะครับผมเป็นแบบว่าเป็นน้ำตานะที่จะ burn เลือดศัตรูเรื่อยๆนะก็จะเป็น skill ที่เอาไว้ทำ damage แล้วก็ไว้ทำงานว่าไว้ฟาร์มให้กับตัวของมูมูนะเป็น skill ที่ทำให้ตัวของมูมูฟาร์มได้ไวมากๆนะใช้ mana น้อยนะแล้วก็สามารถกดใช้งานได้ตลอดเวลาจะเป็นการกดใช้งานกับปิดใช้งานนะครับผม แต่ว่ามันจะเป็นการกิน mana ไปเรื่อยๆเนาะแล้วก็จะมี skill ultimate สุดขี้โกงของอามูมูนะเมื่อกดใช้งานนะทำการเสกนะครับผมเป็นเหมือนยันนะครับผมขึ้นมารอบตัวนะเป็นวงแบบว่าค่อนข้างที่จะกว้างเลยนะถ้าเกิดเราใช้ skill หนึ่งโดนนะแล้วสามารถเข้าไปในวงแบบว่า teamfight แบบศัตรูที่ยืนหลายๆตัวได้แล้วกด skill ultimate เนี่ยมันจะเป็นการนะครับผม stun ศัตรูแบบ stun หมู่เลยนะจะเป็นการแบบเปิด teamfight ให้กับเพื่อนได้สร้างจังหวะพลิกแพลงส่วนจังหวะให้เพื่อนๆได้ดีมากๆนะตัวของอามูมูเนี่ยเหมาะสำหรับคนที่ชอบเล่นตัวละครสายแท้งนะครับผมทำจังหวะให้เพื่อนนะไม่รักกลัวแบบว่าไม่รักกลัวกลัวตายอะไรอย่างนี้นะเข้าไปนะครับผมเปิด teamfight เพื่อนทำจังหวะให้เพื่อนแล้วก็พาเพื่อนชนะอะไรประมาณนี้นะครับผมตัวของมูมูเนี่ยเล่นไม่ยากเลยนะเหมาะกับผู้เล่นใหม่สุดๆเลยนะครับผมใครที่กำลังหัดเล่น jungle อยู่แล้วต้องการตัวละครสักตัวหนึ่งที่แบบมีซีซีมี damage นะครับผมเปิด teamfight เพื่อนได้ยืนรับ damage ให้เพื่อนได้นะตัวของอามูมูตอบโจทย์มากๆเลย ตัวละครตัวต่อไปนะครับผมก็จะเป็นตัวละครที่เป็นเขาเรียกว่าแบบบุกทะลวงแบบไม่สนใจอะไรเลยนะแล้วก็เป็นตัวละครที่ค่อนข้างที่จะเล่นง่ายมากๆแล้วใน meta เนี่ยก็เป็นตัวที่ค่อนข้างเก่งด้วยนะนั่นก็คือตัวของ โอลาฟนั่นเองนะครับผม โอลาฟนะครับผมเป็นตัวละครประเภท fighter นะครับผมจุดเด่นของโอลาฟเนี่ยก็จะมาจาก skill ultimate ของเขานะที่จะทำให้ตัวของเขาเนี่ยเมื่อพอมี ultimate แล้วกดใช้งานเนี่ยจะทำให้ไม่รับผล ซี ซี stun slow หรืออะไรก็แล้วแต่เลยนะแล้วถ้าเกิดพอฆ่าได้หรือได้ตีศัตรูเนี่ยมันจะยืดระยะเวลา skill ultimate ทำให้โอลาฟเนี่ยมี skill เนี่ยค่อนข้างที่จะอยู่ได้นานยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็จะมีจุดเด่นในเรื่องของการที่ตัวของโอลาฟนั้นตีไวแล้วก็ดูดเลือดได้นะแล้วก็จะมี skill ที่สามารถทำความเสียหายเป็น True Damage ได้ด้วยนะตัวของโอลาฟเนี่ยเป็นตัวละครที่เหมาะกับพวกคนที่เหมาะสำหรับว่าเป็นพวกสายบ้าเลือดบ้าบวกบ้า kill นะครับผมวิ่งเข้าไปทะลวงแนวหลังแบบไม่สนใจอะไรเลยนะตัวของโอลาฟเนี่ยมันจะดีมากๆนะแต่ข้อควรระวังของโอลาฟก็คือถ้าเกิดสมมุติว่าเขาไม่มี ultimate นะแล้วเกิดเขาไม่สามารถเล่นได้ในช่วงต้นเกมไม่สามารถเข้าถึงแนวหลังได้หรือโดน item อย่างตัดเลือดหรือ spell อย่าง Exhaust เนี่ยก็จะทำให้ตัวของโอลาฟเนี่ยเล่นได้ค่อนข้างยากนะครับผมใครที่กำลังหาตัวละครที่แบบมี damage นะครับผมแล้วก็บุกทะลวงศัตรูแนวหลังได้แบบง่ายๆแบบไม่ต้องกลัว ซี ซี เลยนะตัวของโอลาฟเนี่ยตอบโจทย์มากๆนะและตัวของโอลาฟเนี่ยเป็นตัวละครที่เล่นไม่ยากด้วยนะครับขอแค่เพื่อนๆนะผ่านช่วงต้นเกมไปได้พอมี skill ultimate นะหาจังหวะเล่นจังหวะ teamfight เข้าไปล้วงแนวหลังให้ได้แล้วก็เก็บ kill เรื่อยๆเนี่ยตัวของโอลาฟเนี่ยสามารถแบกทีมได้แบบชิวๆเลย ตัวต่อไปนะครับผมที่ผมจะมาแนะนำให้กับเพื่อนๆในคลิปนี้นะก็จะเป็นตัวละครสาย fighter ที่เน้นในเรื่องของการเปิด teamfight แล้วก็ gank ในช่วงต้นเกมได้ดีมากๆเลย เป็นตัวละครที่เล่นไม่ยากนะครับผมแล้วก็สามารถใช้ไต่ rank ได้ตั้งแต่ rank ล่างๆจนถึง rank สูงๆเลยนั่นคือตัวของ จาวันโฟนั่นเองนะครับผม จาวันโฟนะครับผมเป็นตัวละครประเภท fighter นะที่สามารถออกของเป็นกึ่งกึ่ง damage ก็ได้สายยืนก็ได้เล่นเป็นแทงให้เพื่อนก็ได้นะครับจุดเด่นของตัวจาวานเนี่ยเป็นตัวละครที่ฟาร์มได้ค่อนข้างที่จะไวมากๆนะครับแล้วก็เป็นตัวละครที่เดินเกมได้ค่อนข้างที่จะดีมี damage ที่ค่อนข้างจะมหาศาลมากๆในช่วงต้นเกมนะตัวของจาวันโฟเนี่ยเขาจะมี skill ที่สามกับ skill ที่หนึ่งที่สามารถทำการ combo ควบคู่กันได้เนาะแล้วถ้าเกิดใช้ skill นี้ combo นี้โดนนะศัตรูก็จะติด knock up ด้วยนะครับแล้วก็โดน damage เนาะและตัวของจาวันโฟเนี่ยเขาจะมีความสามารถในเรื่องของการ buff ความเร็วโจมตีให้กับเพื่อนทั้งทีมได้นะจาก skill ที่สามนะจะเป็นการปักธงไปนะศัตรูหรือเพื่อนร่วมทีมนะครับของที่อยู่ใน บริเวณระยะออร่าของ skill นะก็จะได้รับความเร็วโจมตีเพิ่มขึ้นรวมถึงตัวของจาวันโฟด้วยนะเนี่ยเป็นเหตุผลที่ทำให้ตัวของจาวานนั้นฟาร์มได้ค่อนข้างที่จะไวนะครับผมแล้วก็เป็นตัวละครที่พาเพื่อนรีด damage ได้ค่อนข้างสูง นอกจากนี้นะของเขายังมี skill ultimate นะที่สามารถใช้เปิด teamfight ได้ค่อนข้างจะดีมากๆ เรียกได้ว่าถ้าเกิดเจอตัวละครที่แบบเป็นพวกตัวละครขาดตายเยอะๆเนี่ยหยิบตัวของจาวันโฟมาเนี่ยค่อนข้างที่จะน่ากลัวเลย อย่างสมมตินะครับผมว่าฝั่งตรงข้ามเป็นตัวของมิดฟอร์จูนนะครับผมหรือตัวของนามิเป็นต้นอะไรพวกนี้นะถ้าเกิดเราหยิบตัวของจาวานมาได้เนี่ยแล้วเราทำการกด ultimate เนี่ยขังศัตรูไว้เนี่ยเขาอาจจะบังคับ spell พวกแบบแฟตหรืออะไรพวกนี้ทำให้เขาหลุดออกมาจาก skill นะแต่ถ้าเกิดเขาไม่มี spell เหล่านั้นเนี่ยก็ทำให้เขานั้นมีโอกาสที่จะตายได้สูงมากๆเลยนะครับตัวของจาวันโฟเนี่ยเป็นตัวละครที่จัดได้ว่าเก่งมากๆนะ rank สูงๆ พวกระดับ Challenger Grandmaster เนี่ยเขาก็ยังหยิบมาเล่นกันนะเป็นตัวละครที่มีประโยชน์สารพัดเลยนะเป็นตัวละครที่เปิด teamfight ได้เก็บ object ดีนะครับผมแล้วก็มุดวอร์ดได้ค่อนข้างจะดีมากๆ ใครที่กำลังหาป่าที่แบบมี damage สายกายภาพเนี่ยสามารถเปิด teamfight ได้มี ซี ซี ฟาร์มไวนะตัวของจาวันโฟเนี่ยค่อนข้างที่จะตอบโจทย์มากๆเลยลองไปฝึกเล่นกันดูนะ ตัวละครตัวต่อไปนะครับผมตัวนี้จัดได้ว่าเป็นทีเด็ดนะครับผมแล้วถือว่าสำหรับผมนะเป็นไฮไลท์ในคลิปนี้เลยนะเพราะว่าตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครที่เอามาเคาน์เตอร์พวกตัวละครสาย auto attack ได้ค่อนข้างจะดีมากๆเลยนะนั่นก็คือตัวของ รัมมัดนั่นเองนะครับผม รัมมัดนะครับผมเป็นตัวละครประเภทแทงค์นะครับผมที่อยู่ในหมวดของพวกตัวละครที่มี damage จากการที่ให้ฝั่งตรงข้ามเข้ามาตีเราแล้วก็สะท้อน damage กลับไปนะตัวละครของรัมมัดเนี่ยเขาจะแก้ทางพวกตัวละครที่เน้นในเรื่องของการ auto attack ได้ดีมากๆนะครับยกตัวอย่างก็จะเป็นพวก เอ ดี Carry อย่างเช่นตัวของ Jinx นะครับผมตัวของ Lucian อะไรพวกนี้หรือตัวของ Master Yi Tryndamere อะไรพวกนี้ตัวของรัมมัดเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะแก้ทางได้ดีมากๆครับจาก skill ที่สองของเขานะที่ทำการเพิ่มเกราะให้กับตัวเองนะแล้วพอเวลาศัตรูมาโจมตีเราเนี่ยก็จะเป็นการสะท้อน damage กลับไปนะแล้วถ้าเกิดตัวของรามัดนะครับออกตัวอย่าง Thornmail หรือเกราะสะท้อนมาเนี่ยก็ทำให้เอฟเฟกต์เนี่ยมันยิ่งทวีคูณความเสียหายเข้าอีกนะเรียกได้ว่าตีรามัดแล้วเจ็บเองนะครับผมเป็นตัวละครที่ไม่มีใครอยากจะเข้ามายุ่งด้วยนะที่ผมแนะนำให้กับเพื่อนๆนะครับผมสำหรับตัวของรามัดเนี่ยก็คือเป็นทางเลือกสำหรับที่ผู้เล่นใหม่เนี่ยคือเวลาถ้าเกิดเจอตัวละครที่อย่างพวกแบบมัสเตอร์ยีนะครับผมหรือพวกตัวอย่างจิงนะครับผมพวกตัวละครที่เน้นในเรื่องของการโจมตีเยอะๆนะครับผมสาย เอ ดี สายกายภาพเนี่ยหยิบตัวของรัมมัดมาเนี่ยค่อนข้างที่จะแบกทีมได้นะมันสามารถแบบเปิดให้เพื่อนได้นะมี skill ultimate ที่สามารถกระโจนนะพุ่งเข้าไปกลาง teamfight ได้มี skill ที่หนึ่งที่สามารถชนแล้วก็ knock up ได้นะมี skill ที่สามที่สามารถแบบเป็น ซี ซี แบบเรียกศัตรูมาคุยกับเรานะเป็นการบังคับเข้ามาโจมตีเราอะไรเงี้ยค่อนข้างที่จะขี้โกงมากๆเลยนะสำหรับใครนะครับผมที่กำลังมองหาพวกตัวละครแท้งๆที่แบบเข้าเร็วทำเกมเร็วเปิด teamfight ได้แล้วก็มี damage ในตัวนะตัวของรัมมัดเนี่ยค่อนข้างที่จะตอบโจทย์มากๆครับแต่ว่ามีข้อควรระวังอย่างหนึ่งก็คือตัวของแรมมัดนะครับผมเขาจะหยิบมาในกรณีที่ว่าเจอตัว เอ ดี สายกายภาพเยอะๆนะแล้วก็อาจจะแพ้พวกตัวละครที่เป็น mage นะครับผมพวกตัว burn เลือดพวกตัวโป๊กๆนะครับผมหรือพวกตัวละครที่มี True Damage นะอันนี้ตัวของแรมมัดก็อาจจะสู้ไม่ค่อยได้นั่นเอง และตัวละครตัวสุดท้ายของเราในคลิปนี้นะครับผมเป็นตัวละครที่จัดได้ว่าผู้เล่นผู้เล่นใหม่ทุกคนนะครับผมต้องมีติด ไอ ดี อย่างแน่นอน แล้วก็เป็นตัวละครที่เพื่อนๆอาจจะต้องได้จับกันนะนั่นก็คือตัวของ Master Yi นั่นเองนะครับผม Master Yi นะครับผมเป็นตัวละครประเภท fighter นะครับหรือเป็น เอ ดี Carry ตีใกล้นะครับผมที่จัดได้ว่าเก่งมากๆนะตัวของ Master Yi เนี่ยจะมีฉายาอยู่หนึ่งฉายาครับนั่นก็คือคลิกขวา Pentakill นะเป็นฉายาในเวอร์ชัน พี ซี นะซึ่งในตัวของ Wild Rift เองก็ยังเป็นเช่นนั้นเหมือนกันนะคือตัวของ Master Yi เนี่ยเขาเป็นตัวละครที่มีอ่าครบทุกด้านนะไม่ว่าจะเป็น Mobility นะครับผม skill ในเรื่องของการล้วง Damage ดี พี เอส ที่ค่อนข้างมหาศาล skill ดี พี เอส นะครับผมแล้วก็ skill ที่สามารถ heal เลือดตัวเองได้เอาไว้สวนไว้เอาเพนะแล้วก็มี skill ที่ทำการแบบฟันเป็น True Damage ได้อะไรพวกนี้นะครับผมคือ Master Yi เนี่ยมันจะเป็นตัวละครที่ถ้าเกิดสมมติว่าเราได้ไหลใน teamfight หรือได้ตีขึ้นมาเนี่ยเป็นตัวละครที่สามารถใช้แบกทีมได้ค่อนข้างจะขี้โกงเลย ultimate ของเขานะครับผมถึงแม้ว่าจะยังโดน stun โดนล็อกขาอยู่นะแต่ถ้าเกิดเป็นพวกเอฟเฟกต์ประเภท slow อะไรพวกนี้ก็คือจะไม่สามารถหยุดยั้งเขาได้เลยนะครับแล้วก็ skill ที่สามนะพอกดใช้เนี่ยก็ทำให้เรานั้นฟันเป็น True Damage นะเอามาควบคู่กับ passive ที่จะช่วยในเรื่องของการที่ทำให้เรานั้นตีเบิ้ลได้นะเวลาเราตรงตีครบกำหนดอะไรอย่างนี้นะก็ทำให้ตัวของ Master Yi มันฟันไวมากๆนะมี skill ที่สองนะที่สามารถทำการแบบเพิ่มเกราะให้กับตัวเองนะของกับต้านทานเวทแล้วก็ทำให้ตัวของเราจะเด้งเลือดเรื่อยๆตามพลังชีวิตที่หายไป แล้วก็จะมี skill ที่หนึ่งนะครับผมที่ทำการ warp นะผมไม่ตกเป็นเป้าหมายใดๆเลยนะเรียกได้ว่าถ้าเกิดเราใช้ skill นี้ได้ถูกจังหวะเนี่ยก็จะทำให้เรานะสามารถหลบ skill สำคัญฝั่งตรงข้ามแล้วก็เอา play ได้แบบเท่ๆเลยนะครับผมนอกจากนี้นะ Master Yi เขายังมีเอฟเฟกต์สุดขี้โกงนะครับนั่นก็คือความสามารถในเรื่องของการลดค่าเร่ง skill หรือลด cooldown skill ทั้งหมดเมื่อเวลาทำการสังหารได้นะก็ทำให้เขาเนี่ยใส่ skill หนึ่งได้ค่อนข้างที่จะต่อเนื่องมากๆกด skill สามกับ skill สองได้ค่อนข้างที่จะรัวมากๆนะแล้วก็ skill ที่หนึ่งเนี่ยถ้าเกิดเขายิ่งได้โจมตีนะมันก็จะลด cooldown ลงเรื่อยๆทีละหนึ่งวินะถ้าเกิดเอาตัว rune ของ Tempo มาเนี่ยเรียกได้ว่า skill หนึ่งแทบจะไม่มี cooldown กันเลยนะครับผมใครนะครับผมที่ชอบเล่นตัว damage แบบ damage จัดๆเลยนะครับผมแบบว่ารอเข้าจังหวะสองรอเข้าไปไหล teamfight รอเก็บงานเอาเนี่ยตัวของ Master Yi เนี่ยค่อนข้างที่จะดีมากๆแล้วก็เป็นตัวละครที่ใช้ไต่ rank ใน rank ล่างๆได้ค่อนข้างที่จะดีมากๆเลย Master Yi นะมีข้อแม้อย่างเดียวเลยครับผมก็คือเพื่อนๆต้องดูนะว่าฝั่งตรงข้ามใช้ skill ที่จะเป็น skill ที่จะขัดเราทำให้เราไม่สามารถไหลใน teamfight ไปหรือยังนะถ้าเกิดเราเห็นว่าศัตรูเหล่านั้นนะใช้ skill ที่จะขัดเราไปแล้วเนี่ยเราก็สามารถเข้าไปเล่น teamfight ได้เลยและถ้าเกิดมีคนมาเดินนำให้เราด้วยนะโซนให้เราด้วยเนี่ยก็จะดีมากๆนะสำหรับตัวของ Master Yi เป็นตัวละครที่สามารถเก็บดาวได้ง่ายๆเลยแค่เรารู้จังหวะเข้าจังหวะออกนะครับผม โอเคเดี๋ยวผมแถมให้เพื่อนๆอีกหนึ่งตัวนะครับผมสำหรับในคลิปนี้นะตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครที่จัดได้ว่าเก่งมากๆใน meta นี้นะครับนั่นก็คือตัวของวูคองนั่นเองนะครับ ผม
I will be the best.
วูคองนะครับผมเป็นตัวละครที่จัดได้ว่า patch เนี้ยเราเจอกันค่อนข้างที่จะบ่อยนะแล้วบางทีก็ rank สูงๆเนี่ยเขาก็จะแบนทิ้งกันด้วยนะจุดเด่นของตัววูคองนะครับผมเขาจะมี skill ในเรื่องของการที่แบบ burst damage ศัตรูได้ค่อนข้างที่จะรุนแรงมากๆนะถ้าเกิดเราเล่นเป็นสาย damage pure ๆเนี่ยก็สามารถ one shot คู่ต่อสู้ได้เลยนะครับผมแล้วก็จะมี skill ที่สามารถปั่นป่วนนะครับผมนั่นก็คือ skill ที่สองที่ทำการแบบทำให้เรานะครับผมแยกร่างออกมาแล้วก็หายตัวเอาไว้จูเอาไว้เล่นจังหวะเอาไว้หลอกศัตรูได้นะครับมี skill ที่สามที่สามารถพุ่งเข้าหาเป้าหมายแบบล็อกเป้าได้นะแล้วก็จะมี skill ultimate นะที่ทำการ กดนะครับผมกระบองตัวเองแล้วก็หมุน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 เป็นลูกข่างนะครับผมศัตรูที่เข้ามาอยู่ในระยะครั้งแรกเนี่ยก็จะโดน damage แล้วก็โดน knock up นะเอาไว้ขัดจังหวะศัตรูได้ค่อนข้างจะดีมากๆและ skill นี้สามารถกดใช้งานได้ถึงสองครั้งเลยนะครับผมตัวของวูคองนะครับผมใน patch เนี้ยจัดได้ว่าทั้งถึกทั้งแรงนะครับผมถ้าเกิดปล่อยให้เขาได้เล่นต้นเกมขึ้นมาเนี่ยเป็นตัวละครที่จัดได้ว่าแบกทีมได้เลยนะครับผมค่อนข้างที่จะ OP มากๆนะถึงแม้ว่า patch ล่าสุดเนี่ยจะโดน nerf ไปแล้วนะแต่ตัวของวูคองผมมองว่าก็ยังเก่งอยู่นะครับผมใครที่กำลังมองหาตัวละคร jungle นะครับผมที่มีความสามารถในเรื่องของการเปิด teamfight ได้นะครับผมปั่นป่วน teamfight ได้มี damage ในเรื่องของการ burst ฝั่งตรงข้ามได้เนี่ยตัวของวูคองนะค่อนข้างที่จะตอบโจทย์มากๆเลยครับก็ลองไปฝึกเล่นกันดูได้นะ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้ครับเป็นไงบ้างครับถูกใจเพื่อนๆกันหรือเปล่านะครับผมถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของผมด้วยนะครับสามารถ donate เป็นกำลังใจให้กันได้นะจะเป็นระบบ Super Thanks จากทาง YouTube หรือลิงก์ donate ที่อยู่ใต้ description เลย ก็ช่วงนี้จะมีคลิปแบบนี้ออกมาค่อนข้างที่จะเยอะนะครับเพราะว่ามีคนขอมาเนาะก็เดี๋ยวจะพยายามทำให้ทุกคนนะครับผมที่คอมเมนต์ขอมานะก็อดใจรอกันอีกนิดนึงนะครับผมแล้วเดี๋ยวอีกไม่นานเนี่ยตัวของ Nocturne ก็จะมาแล้วนะก็อาจจะมีคลิป Nocturne ออกมาให้ดูกันรัวๆนะครับผมก็อันนี้บอกก่อนนะครับผมก็เลยมาทยอยทำคลิปให้ก่อนเนาะโอเคผมสำหรับคลิปวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณทุกคนมากๆที่รับชมคลิปของจนจบครับบ๊ายบาย